สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมเดินทางมาหาหลวงพี่นะครับผมหลวงพี่บนภูพี่น้อง นะครับหลวงพี่เลขวิ่งครับผม เลขวิ่งก็ถือว่าแม่นนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ หลวงพี่ให้เด่นแปดกับเจ็ดนะครับผม มาเจ็ดเก้านะครับท่านผู้ชมแต่ว่า จับคู่บ่เขาหลวงพี่ให้เจ็ดสามเจ็ดสี่ นะครับท่านผู้ชม พามาชมบรรยากาศนะครับจะมีงานบุญนะครับผมเป็นบุญเดือนสี่นะครับ กะชาวบ้านก็มาเต็มวัดพี่น้องมาซอยกันนะครับอ่าทำเครื่องจักสานสอยดาว โอ้มีหอดบริการตัดผมดิคุณพ่อ โอ้นะครับผม ในวัด นะครับชาวบ้านผู้น่ะ สารติบเขาไปนั่ม ผู้หนึ่งก็ตัดผมไปนั่มท่านผู้ชม บุญบ้านเฮาวันที่เท่าไหร่ก็พ่อ
วันที่สิบสอง
สิบสองมีนาจะถึงนี่พ่อพ่อ
มือฮื้อไปนี่
มือนมือเฮือนี่พี่น้อง <laughs> บุญเดือนสี่ เห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้ก็สารติบเขาไปนั่มนะครับ ตัดผมไปนั่มพี่น้องว่าเบิ่งของสอยดาวอุ้ยบ่าวเฒ่าเห็นบ่าวเฒ่าแล้วมักพูดน่ะ เบิ่งฝีมือคุณพ่อพี่น้อง ฝีมือรุ่นนี้บ่ต้องถามความสวยงาม รับประกันได้เลยพูดน่ะ นะครับเพราะว่าสารมาตั้งแต่เป็นหนุ่ม จนซุมือนี่ก็ยังหนุ่มอยู่นะพ่อเนาะ <laughs> แม่นบ่พ่อ
แม่น
ยัง ยังหนุ่มอยู่เบิ่งพี่น้อง คุณนะครับของจากสารมาสอยดาวเด้อครับคุณนะ ยี่สิบบาท นะครับ บุญนะครับ โอ้รวมมือรวมใจกันดีแห้งทีมงานชาวบ้านนะครับคุณพ่อแต่ละคน นี่ มักแต่พ่อคนนี้แล้วนี่ คุณนะ นะพ่อ คุณนะสารด้วยความชำนาญที่พี่น้องติบเขา มาเด้อมาเด้อมาสอยดาว บุญวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เอาเดี๋ยวจังไปหา หลวงพี่น้ำกันท่านผู้ชมนะครับผม ครับชาวบ้านก็มาเต็มวัดซอยกันนะครับท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมเข้าไปหาหลวงพี่น้ำกัน นะครับท้ายบรรยากาศในวัดให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับ หลวงพี่ก็ดีแล้วครับซอยงาน ชาวบ้าน นะครับ เอานะครับ
เฟอร์นิเจอร์
เฮ็ดเฟอร์นิเจอร์พร้อมบ่ครับผม
ครับเฟอร์นิเจอร์
เฮ็ดหยังกับหลวงพี่เคียงบ่
โต๊ะว่างพระเขา เอา
เอา
หูสันนะครับ
ครับผม
ปูปูเลยละ
อ่ะเอานี่แหละครับผม พี่น้อง ครับ เอาเลยหลวงพี่
หลวงพี่จะมาห่อนบ่ค่ะ
บ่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 หอน
เอาหลวงพี่
งานไหนหอน
ค่ะ
หลวงพี่ก็ซอยงานอยู่นี่แหละครับท่านผู้ชมนะครับผม กับใกล้จะฮอดมือบุญแล้วนะครับเนาะ
ครับครับใกล้แล้ว
เอากราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
กรารนมัสการค่ะ
อาเจริญพรเจริญพร
เอามาถวายหลวงพี่เพิ่นนำหลวงพี่เพิ่นก็ได้แจกจ่าย
หลวงพี่
เจริญพรเจริญพร
ชาวบ้าน ครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเลขวิ่ง ให้แปดกับเจ็ดเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับ
มาเจ็ดอยู่ท่านผู้ชมมาเจ็ดหลวงพี่ก็ว่าวิ่นเอาในสี่ตัวนี้
แม่น
นะครับ แต่ว่าบ่บ่มีเก่าเนาะหลวงพี่เนาะ
บ่มีเก้า
บ่มีเก่า
มีแต่สาม
มีแต่สามกับสี่
สามกับสี่
<laughs> จับคู่บ่เข่า
จับคู่
นะครับท่านผู้ชม
เลขมันเข้าอย่างละตัวเนาะ
ครับ สามนี่ก็มาศูนย์สาม
แม่น ศูนย์สาม
เสียงดังในเด้อท่านผู้ชมเด้อ
เสียงกบ ใส่ไหม
เสียงเอ่อ
เพิ่นใส่ไหม
เพิ่นเฮ็ดหยังค่ะหลวงพี่น่ะ
เฮ็ดโต๊ะว่างเพราะเขา
โอ้
ว่างเพราะเขาเวลาจะเคี่ยน
เฮโตะ ครับ
ค่ะ
เคี่ยนเพราะเขา
อืม
ว่ามันสิเฮ็ดใส่
ครับ
จัด
สอยดาว
จัดใส่ใส่ใส่ดาวเพิ่นเฮ็ดตั้งตัว
โอ้เฮ็
ตั้งหนัง
ครับ
ดตั่งค่ะ
อืม
เฮ็ดตั้งหนัง
ตั่งน้อย
อืม
เอาอาจจะมีเสียงในท่านผู้ชมครับเสียงกบ บ้านเฮาเอิ้นว่ากบใสไหมพี่น้อง
ผมใส่ใหม่
อ่าเอางวดนี้ได้แล้วบ่หลวงพี่
วันนี้มันไหนดีเนาะ
เพิ่งมาได้หลวงพี่นี่เพิ่งมาหาครับ
แม่นบ่ โอ้ผมก็เฮ็ด
หลวง หลวงพี่เฮ็ดงานหลายๆ
เฮ็ดงานหลายๆ
อ่าหลวงพี่ลืมมาเบาเถามาหายังท่านท่านได้มาหา
แม่น
กันจะมาหาตองงวดกระยานหลวงพี่ว่ามาไวเกิน นะครับ แต่ตัวใดหลวงพี่งวดเนี่ย เลขวิ่งปูเฮาก็แม่นได้สาม
แม่นเลขวิ่งปูปูบ่ทันได้แล้ว
อืม เออว่าเป็นหยังครับไปใกล้พุ่นละจึงจะมา
ใกล้ๆพุ่นละ
ครับผม หลวงพี่บนภูเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะ เอานะครับ
งวดนี้ติโอ้
จังไดคือโอ้อะไรหลวงพี่
ยุ่งแต่งานเนาะ
อยู่แต่ทำงานใกล้ใกล้บุญ
ยุ่งแต่งานใกล้บุญแล้วอีก
ครับ
บุญวันที่เท่าใดค่ะ
อาทิตย์หนึ่งวันที่สิบสอง
สิบสองไวๆนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่น
พร้อมกันกับอยู่บ้าน
สิบสอง
ค่ะ
หมอลำกรประยุกต์ไอ้
โอ้
ธีรวัฒน์ตัว
โอ้ธีรวัตรหอมจันทร์
ครับ
โอ้หมอลำก่อนดังตัวเนี่ย
แม่นบ่
หมอหมอลำ
ผมก็บ่รู้จักเด้
หมอลำประยุกต์อ่าหมอลำประยุกต์ครับธีรวัตรหอมจันทร์เป็นหมอลำดัง
ครับ เขาเจ้าจ้าง
โอ้ย่ำกลางเว้นย่ำขึ้น
ขึ้น
ย่ำขึ้น
ครับ
โอ้ลงในวัดเลยเนี่ยครับ
นี่แหละครับโรงวัดนี่
โอ้ท่านผู้ชม
ผมก็รู้จักว่าก่อนประยุกต์มันดังบ่เรื่อง
ดังครับดังธีรวัตรหอมจันทร์นี่หมอลำหมอลำดังนะครับหมอลำก่อนประยุกต์อืม
คณะดัง พ่อเขาเจ้าจ้างเนาะ
ครับ ลำมวน เป็นลำประยุกต์เป็นลำก่อนเป็นลำซิ่งประยุกต์ไหมพี่น้อง
สิ่งพร้อมนะเนาะ
นะครับ เอา วิ่งตัวใดหลวงพี่
วิ่งสิ
เอาแม่นๆคือผ่านที่ผ่านมาในหน้าหลวงพี่ก่อนปีใหม่แม่นได้ท่านผู้ชม
เนาะ เลขสี่หลักนี่มันมี
มีตัวใดครับผมสี่ตัวสี่หลักคือเก่า
สามสี่เก้าศูนย์
สามสี่เก้าศูนย์ถ้าวิ่งวิ่งเอาตัวใดหลวงพี่วินวินมีสามสี่เก้าศูนย์
วิ่ง
อ่าเขียนวินคือเก่านะครับผม อ่าเอาสามสี่ขึ้นก่อนมาครับ
ครับ สาม
สามสี่
เก้า
เก้าศูนย์สี่
เออจังซี่แหละ
ครับผมอ่า เขียนขึ้นหมดเก่าหลวงพี่ให้เขียนแบบนี้ท่านผู้ชม
อ่า
นะครับผมนี่ นะครับแล้วก็จับวิ่งตัวใดหลวงพี่ ก็จะจับคู่นี่นี่มันบอกหลวงพี่
ครับคู่นี่นี่ครับ
สามศูนย์ก็คือออกแล้วจะมาสามศูนย์อีกบ่ สี่สามก็ออกแล้ว นะครับผม
สี่สามสามสี่บอกดิ
<laughs> เอาวิ่งตัวใดหลวงพี่
วิ่งศูนย์แล้ว
วิ่งศูนย์นะครับผม ศูนย์ตัวเดียวป่ะครับ
วิ่งศูนย์
ครับ
ลองไปลอง หมวด เพราะว่ามันบนมันออกยังก็ออก
หกศูนย์สามครับ
ศูนย์สามเนาะ
ล่างออกอ่าเจ็ดเก้า ครับ
แปดสามสี่ ศูนย์ลองสี่ ศูนย์ลองสี่
ศูนย์ลองสี่
แมน
ครับ ตัวร่องคือสี่งวดที่แล้วก็มาตัวร่องนี่
แมนแมน
หลวงพี่มาเจ็ดงวดที่แล้ว ครับ เอาจับคู่ตัวไหนครับหลวงพี่
ให้รักหน่วยนี่มันตัวใดน้อย
ครับจับคู่ครับหลวงพี่
เนาะ จับคู่กับ
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ศูนย์สี่ศูนย์ห้าเอาแต่ว่าหาอยู่ในวินคือบ่มี
แม่น หาไม่วินบ่มี
ครับ
เลขสามสี่นี่มันมา
เอาครับผม
ศูนย์ เอาเกินเกินกันเนาะ
ครับ
งวดนี้ เดี๋ยวใกล้ๆอย่างนั้น
เอาครับจับตัวใดหลวงพี่
จับศูนย์ศูนย์สี่จับศูนย์เก้าเนี่ย
ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า
ครับ
นะครับผมศูนย์สามพอจับออกไปแล้วเนาะหลวงพี่เนาะ
ออกแล้วออกแล้ว
ครับ
เก้า
และศูนย์ได้อีกหลวงพี่
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้านะครับหลวงพี่เอาศูนย์ห้าใส่น้ำด้วยครับผม นะครับและสี่เลยครับ
สี่สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ครับ
สี่สามพอจับเนาะหลวงพี่
บ่ครับ
อ่าสี่เจ็ดท่านผู้ชม
นี่ละสี่คู่นี่แหละ
ห้ากับเจ็ดนี่ใจอยู่ในนอกในนอกตัววินนี่เนาะ
ในนอกทวินครับ
ครับ
หาเจ็ด
อ่าท่านผู้ชมเอาหลวงพี่จับให้สี่คู่ นะครับ เน้นคู่ใดล่ะครับหลวงพี่
เน้นบ่
ครับ เป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ
เน้นศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า ครับผม
ร่องสี่เจ็ดเนี่ย
ร่องสี่เจ็ด
ครับ
วงคือตัวนี้
ครับลง
ตัวร่องคือสี่เจ็ดท่านผู้ชม
ขอตัวนี้
นะครับเจ็ดนี่อยู่นอกสูตรตัววินนี่นะครับเจ็ดกับห้า
นอกสูตรตัววิน เจ็ดกับหานอกตัววิน
ครับหลวงพี่พอจับใส่สามเพราะว่าสี่สามนี่ออกแล้ว
เจ็ดกับหา ครับเจ็ดกับหามันอยู่อีกศูนย์หนึ่ง
อ่ะอยู่อีกสูตรหนึ่ง
เจ็ดกับหา
นะครับศูนย์สามกับพ่อจับเพราะว่าศูนย์สามออกแล้ว
มันออกแล้วว่าหัน
ครับผม
สาม
อืมเอาท่านผู้ชมนะครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ หลวงพี่บนภูนะครับเหล็กปูรอกรนะครับเหล็กวิ่งปูนะครับผม
ผู้วิ่งวิ่งวิ่งตัวเดียวเนาะงอนมาเนาะ
ครับ เหล็กวิ่งปูเขาได้วิ่งสาม
วิ่ง วิ่งสามตัวเดียวเลย
อืม
เขาอยู่ตัว
เอานะครับ วันนี้หลวงพี่จับให้สี่คู่งวดที่แล้วจับให้สองคู่
ครับ
เจ็ดอยู่หลักสิบอยู่เนาะหลวงพี่เนาะ
เจ็ดอยู่หลักสิบ
พันเจ็ดสามโมเมนเจ็ดเก้าพี่น้อง
<laughs>
อืม เอานะครับ
เจ็ดเก้ามันก็สิเก่าอยู่
นะครับ ถ้าผู้ใดมักวิ่งนี่จับชุดเก่าก็ได้มั้งหลวงพี่
แม่นจับชุดเก่าก็ได้
สี่สามศูนย์สามเนี่ย
ครับ จับชุดเก่า จับ
ถ้าหลวงพี่เอาหากับเจ็ดนอกสูตรมาใส่
แม่น
อ่าเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชมครับวิ่งเด่นศูนย์รองสี่ได้พี่น้องเด้อศูนย์สี่ศูนย์เก้าศูนย์ห้านะครับหลักกับสี่เจ็ด
แต่
หลวงพี่เน้นศูนย์เก้าตัวเด่นเน้นศูนย์เก้าครับตัวร่องสี่เจ็ด
อ่า
เอากราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่นะครับผม
ครับผม
ครับสาธุพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เจริญพรเจริญพร